อืม โดดดิครับอย่างนี้ โอ้ มามามา อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ ไปแล้วครับโอ้ยคันยกนะ อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะหาวปลาดุก สวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้นะหลิวปีศาจอยู่ที่บ่อตกปลาผู้ใหญ่อ้วนหรือเปล่านะสักอย่างนะอยู่ที่แพร่กษา ซอยสิบสองนะครับ วันนี้นะหลิวจะตกสปิ๋วเปอะนะ คันไม่หายนะครับคันได้กลับคืนมานะครับจากที่ตกบ่อไปนะครับ ตกเป็นสปิ๋วเปอะ แล้วก็ ใช้ชิ่งนะครับนี่ชิ่งชิ่งชิ่ง ชิ่งสั้นนี่ยาวประมาณสองสามนิ้วฮะชิ่งยาวนี่ฟุตหนึ่งครับนี่นะครับ มา เดี๋ยวเราจะนาหลิวจะใช้ทั้งขนมปังทั้งหัวอาหารนะ นี่นะผสมไว้แล้วนะครับ หัวอาหารที่นาหลิวผสมไว้นะครับก็เป็นของนาเอก เอ บี Fishing นะ นี่นะครับของอาจารย์เอกนะนี่นะเป็น เป็นอันนี้คือโปเต้นะอ่าโปเต้แล้วก็ผสมกับเหยื่อหมัก เอ บี ครับนี่ครับ เรียบร้อย ตอนนี้ นาหลิวก็จะ ทำการ ตกปลาด้วยสปิ๋วเปอะนะครับตอนนี้สี่โมงเย็นนะ นาหลิวมีเวลาว่างแป๊บหนึ่งก็เลยมาที่บ่อ ผู้ใหญ่อ้วนนะ แกบอกว่า แกจะปิดบ่อตอนหกโมงนะ ตอนที่สี่โมงแล้ว พ่อก็เอ้ยไม่ใช่พ่อพี่หลิวก็เลยบอกว่า พี่หลิวก็เลยบอกว่า งั้นผมตกถึง ห้าโมงครับเดี๋ยวผมกลับครับอ่ามีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งฮะ ให้คำมั่นแกไว้นะ มา เราก็ตกกันเลยจ้า โอ้ยอุ้ยปลาอะไรไม่รู้ มีน้าหลิวคนเดียวนะทั้งบ่อนะ ไม่รู้คนเขาไปไหน หมดหรือเขาเขาไม่มากันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับวันเป็นวัน เป็นวันธรรมดานะครับวันทำงานนะ ก็น่าจะทำงานกันนะครับ อ่า ตืดตืดตืด วันนี้สายที่ใช้นะครับใช้เป็นของบัฟฟาโลนะ บัฟฟาโลใช้แปดปอนด์นะครับวันนี้นะหลิวใช้แปดปอนด์ ชึบ มา มาชมกันครับ เอ๊บโอเคสปิ๋วเปอะ อือหือ ทุ่นนอนแล้วนะเหยื่อถึงพื้นแล้วนะครับเราตั้งทุ่นนะครับ อันนั้นน่าจะเห็นทุ่นนะ ทุ่นอยู่ ปึ๊บ น้ำที่บ่อนี่เขียวเขียวปัดเลยนะ มีอาการแล้วครับที่ทุ่นนะ อึ๊บ อึ๊บโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งทุ่นก่อน อ่า อืมมีอาการแล้วครับ เหยื่อแรกนะ เราดูอาการทุ่นไปก่อนนะฮะ โอ้ย น้ำตะเพียนนะกระชากคันไปเลยโอ้เหยื่อแรกเราตกใจหมดนะ กระชากคันไปแล้วหลุดนะครับ น่าจะเป็นตะเพียนแล้วหรือมั้ง โอ้ย บ่อแบบนี้ บอกเลยนะอย่าเผลอฮะคันตกน้ำ มา ไปครับ ดูเหยื่อที่สองกัน ปั๊ม ดูเหยื่อที่สองกันเป็นยังไง อ่าตั้งทุนได้แล้วครับ มีอาการนะ อืม โดดดิครับอย่างนี้ ยกเลยฮะเหยื่อสองเรา มามาโอ้โห แรงดีฮะ วันนี้เราเล่นสายแปดปอนด์นะ อืม แกบอกว่า ฟรีสองกิโลนะครับหนึ่งร้อยบาทฟรีสองกิโลนะ ถ้าจะซื้อออกเพิ่มโลละหกสิบบาทนะ โอ้ยนี่ปลาสวายนะ โอ้ยน้ำขุ่นหมดแล้ว สวายจ๋า โอ้แรงดีจัง โอ้โห โอ้โห โอ้ มามามา อืม มาแล้วครับมาแล้วครับอือสวายกินตะขอยาวนะครับ ที่ตักปลาเราอยู่ไหน ที่ตักปลาของเรา มา คนเดียวก็เสียวได้ครับ มา สวายจ๋าหาพี่หลิวหน่อย เข้ากระชังเรียบร้อยฮะ ก็เห็นปลาสวายไซส์ประมาณสองกิโลนะครับสองกิโลนิดๆนะ เดี๋ยวเราจะปลดปล่อยเขาเลยนะ ไม่ได้เอากลับบ้านนะครับ เดี๋ยวนะ ไหน พี่สวายกินตรงไหน โอ้ติดมุมปาก ดีหน่อยเราเป็นตะขอไรเงี้ยนะครับปลดง่ายนะ เดี๋ยวปล่อยน้องเลยนะครับ ไป โอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง อืมมีอาการอีกแล้วครับ อืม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  อืม อาการมันแปลกๆนะครับ นั่นไง อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ ไปแล้วครับโอ้ยคันยกนะ คันยกคันยกโอ้ยจะมาตกปลาเกต โอ้ย ถามไอ้น้องหมึกนะ บอก อยากตกปลาเกตนะปลานิลปลารวมนะ น้องบอกพี่หลิว มาบ่อนี่เลย ปลารวมพี่ ตกตะกร้อได้ตกได้หลายแบบ ปลานิลพี่ตะเพียนพี่ไหนวะ <laughs> โอ้ยชีวิตชีวิต โอ้ย อะไรเนี่ยยังวะ โอ้ย โอ้ย แม่พากูมาเล่นกล้ามซะแล้วไอ้หมึกนะไอ้หมึก อ่า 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 อืม อืม โอ้ไซส์ใหญ่มาหน่อยฮะน่าจะ น่าจะสองห้าสองหกได้ครับตัวนี้สามไม่ถึงสามฮะสองห้าสองหกฮะ โอ้ย โอ้ย อึ๊บโอเค ใส่สวยฮะ ฮึบ ปลากินขอสั้นนะเอ้ยขอยาวนะ เบ็ดไม่มีเงี้ยปลดง่ายฮะไป ไปเอาน้องลงฮะลงไป โอ้ โหเหนื่อยเลย โถจะ โอ้ย เผลอไม่ได้นะบ่อนี้นะเผลอไม่ได้บอกเลย อะไรอะทำไมวิ่งเข้ามาแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยวิ่งเข้ามาทำไมเนี่ย วิ่งเข้ามาหาเลยเหรอ เออแน่นอนเว้ย เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเอ้ยหาปลาดุก ปลาดุกไปทำอะไรวะ ปลาดุก เอ้าปลาดุกก็มีเอามา เอาไปด้วยปลาดุก ไอ้ปลาดุก แกมานี่ ฉันจะเอาแกกลับบ้าน ฟรีสองโลนะครับปลาดุกนี่เอากลับบ้าน นี่ปลาดุกครับ ว้า โดนครับ โอ้โห มา สวยๆเลย ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงพอดีนะ ตกปลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ได้ปลา ปลามา เอ้าเกี่ยวหลังปลานิลมาอีกนะอะไรเนี่ย หุ่นจมเกี่ยวหลังซะงั้นไม่เป็นไรฮะ ก็ได้ปลากลับบ้านไปนิดๆหน่อยๆนะครับหนึ่งชั่วโมงได้ปลาไปสี่ห้าตัวก็โอเคครับปลานิลตัวนี้นะ หัวใหญ่นะน่าจะอยู่ประมาณแค่หกขีดนะครับ ก็จบลงแล้วครับสำหรับการตกปลาสปิ๋วเปอะของน้าหลิวปีศาจนะวันนี้นะ อพอได้ปลาไปทำอาหารทานนะครับ แล้วก็ ฝากอาน่านะที่ชมมาจนถึงตอนนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หลิวด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้นะหลิวปีศาจขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับอืมมีปลามีปลา ไปเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ฮะ อ๋อสองโลนิดๆนะ โอ้ขอบคุณครับปลาที่นี่ฟรีสองโลใช่ไหมครับ อ๋อหนึ่งร้อยบาทฟรีสองโล ขอบคุณมากเลยครับ
สองโลก็ช่างออกโลละหกสิบ
อ๋อโลละหกสิบครับขอบคุณมากครับคุณ
ยังไม่เคยมาเหรอ
ยังไม่เคยมาครับมาครั้งแรก
อ๋อวันนี้มาเย็นเนี่ย
มาเย็นมีเวลาว่างนิดหน่อยครับ
อ๋อจ้ะจ้ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ โอเคฝากกันน้าด้วยนะครับบ่อตกปลา บ่อตกปลา ผู้ใหญ่อ้วนนะครับก่อนขึ้นก่อนขึ้นสะพานนี้นะครับซ้ายมือนะครับก็มีที่จอดรถนิดหน่อยนะตรงนี้นะ ก็มาร่วม มาร่วมตกปลากันได้ฮะสนุกฮะ เดี๋ยววันนี้หลิวปีศาจขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ไปก่อนเด้อ